เฒ่า เจ้าคือบ่สอนมันแหน่เฮ็ดแนวกินนั่นแหม
เจ้าสิให้ข่อยสอนผู้ใดเฒ่า
ก็สอนอีแสงนั่นเด้ เทื่อมันออกเฮือนออกซานได้ลูกได้ผัว มันสิเฮ็ดอีหยังเป็นนำเขา
เอ้า เจ้าเป็นเอื้อยมัน เจ้าคือบ่สอนมัน เจ้าสิมาให้ข่อยสอนจั่งใดเนาะ
และทุกมื้อนี้ผู้ใดเป็นคนเฮ็ดแนวกินเจ้าว่า
กูนี่ล่ะ
ก็นั่นตั๊ว แล้วเจ้าสิมาหนิ่งข่อยเฮ็ดหยัง เจ้านั่นล่ะไปสอนมันเบิ่งดู เฮ็ดหยังเป็นบ่บุหั่น
เฮ้ย จะแม่นสูนำก้นกันออกมาคักเนาะ เฮ็ดหยังบ่เป็นจักอย่าง หยังกะกู หยังกะกู
เออ ไปโลด ไปโลด
โอ้ยเนาะ อีแสง
อิหยัง
การสิออกเฮือนไปเอาผัวเนี่ย มึงต้องฮู้จักเฮือนสามน้ำสี่ เข้าใจบ่
เฮือนสามหลัง
บ่แม่น มึงเฮือนสามหลังจะได้ห้า เฮือนสามน้ำสี่ ฮู้จักมันเป็นประเพณีของคนโบราณ เข้าใจบ่
เออ
ต้องเฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้เป็น
ก็ยังบ่ได้ออกไปไสดอก บ่มีไผเอาอยู่นี่เด้
ก็ต้องฝึกตั๊ว ฝึกออกเฮือนซะตั๊ว
สิเฮ็ดอีหยังล่ะนี่
นี่บ่
เออ
สิทอดไข่ มึงบ่ต้องถามหลายอีแสง คนเฮาแต่งงานกันไปฮักกัน ความฮักมันยังหวานซึ้งคือเก่าล่ะ
ตอนใหม่ๆ
เออ ใหม่ๆ เฮ็ดหยังกินให้มันกิน มันก็กิน อย่างเช่น ทอดไข่นี่ มึงเฮ็ดเป็นบ่
บ่
เฮ็ดบ่เป็น อุ้ย ห่ามึงเอ้ย การทอดไข่นี่นะ นี่ ตั้งกระทะให้ตรง เข้าใจบ่ รอให้กระทะฮ้อน ทุบไข่ ทุบเป็นบ่ ทุบไข่ก็บ่เป็น โอ้ย นอ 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 ทุบไข่นี่ นี่ เห็นบ่ ค่อยๆ แกะออก นี่ คำนั้นกินหลาย ก็ทอดจักสามหน่วยให้มัน บักอันนั้นน่ะ บักผัวมึงหั่นน่ะ
สองก็พอ มันสิอ้วน
สองก็พอบ่ สองก็พอ เห็นบ่ ตีไข่แล้วบ่ เอาน้ำมันลงซะก่อน น้ำมันลง อย่าใส่หลาย มันสิหืน มันสิหืน เข้าใจบ่
น้ำมันหืน
เออ จากนั้นเราก็เอาน้ำปลาใส่
โอ้ นี่ โอ้
ใส่ได้หลายโลด ให้มันเป็นโรคไตโลดผัวมึงนะ เอาผงชูรสลงบัดนี้ ผงชูรสนี่ใส่หลายๆ เข้าใจบ่ ใส่หลายเท่าใดมันแฮ่งนัว
มันมักเหรอ
ผัวมึงแฮ่งสิฮัก ว่ามึงเฮ็ดแนวกินแซ่บ
โอ้ย
ตีไข่เป็นบ่ บ่เป็นอีก
เฮ็ดจั่งใด
นี่ สัก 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 สักให้มันแตกนี่ เห็นบ่นี่ จำไว้เด้อ เอาผัวไปแล้วบ่แม่นเฮ็ดหยังบ่เป็นนี่ คันเฮ็ดหยังบ่เป็นแม่ย่าเตะมึงลงเฮือนน่ะก็คักล่ะ นี่ ทอดไข่เห็นเป็นขั้นแรก อย่างอื่นค่อยว่ากัน ค่อยเฮียน เข้าใจบ่
ตีจังซี่บ่
ตีจังซี่ล่ะ นี่
ตีไข่
ให้มันแตกแล้ว
เอาหอมใส่แน่
ฮะ
เอามากินหอม
ฮะ หอมใส่น้ำติ
ใส่หมดรส
โอ้
มันจึงได้หอม
โอ้ ให้ผัวมักหอม โอ้
ผัวมักผักหอม
เออ ก็ใส่ได้ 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 ให้กระทะฮ้อนซะก่อนเด้อ ให้กระทะฮ้อนแล้วมันสิจวด ผัวมึงอยู่ในเฮือนก็ได้ยิน มึงก็สิฟ้าวแล่นออกมา
เออ ก็จะ อุ้ย หอมแท้ สิ
หอม เออ มาหอมแก้มมึง มากอดมึง
อุ้ย
มึงก็สิฮักมึง
ง่ายแท้เขย
อุ้ย สิง่ายจังใด มึงจำบ่เมนูนี่ เมนูนี่กูจำจนตาย
แม่นผู้ใดเฮ็ดให้กิน อย่าบอกเด้อว่าเมียเก่าน่ะ
ก็เอื้อยมึงอะดิ
ติ
เฮ็ดกูกินตอนมาอยู่ใหม่ๆ นั่นน่ะ เค็มก็เค็ม นัวก็บ่นัว กูก็ต้องได้อดสากิน เนี่ยกูเว้าบ่ได้
เป็นหยัง
ความฮักมันยังบังตากูอยู่
โอ้ย
บัดกูเฒ่ามาพี้ละกูจั่งฮู้ว่า อุ้ย อยากโยนทอดไข่ถิ่มเด้
โอ้ย เฮาบ่เอาสูตรเจ้าดอก
เป็นหยังอะ
คันเอาสูตรนี้น่ะ โอ้ย เฮาได้ผัว 10 คนพู้นแหละ
เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น
ก็ทอดไข่ซื่อๆ เนาะ
เอ้า มึงทอดบ่เป็นเนาะ
โอ้ กินแต่ไข่ผัวกับป้าเอ้ย
บ่ปะช่วงแรกๆ นั่นน่ะ
โอ้
คันซั้นกูก็ปะเอื้อยมึงตั๊ว
ยามนี้คือบ่ปะซั้น
มึงฮู้บ่ เอื้อยมึงน่ะเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับกู
แม่นซะบ่ เอาคือว่าจั่งซั้น
เอ้า อิหยังทุกอย่างอยู่นำมันเบิดเนาะ